ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด ห้า กับ แปด ฟัน แปด เจาะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แปดสอง และ แปดสาม เม็ดเดียว แปดหนึ่ง ชุด สาม ตัว สองแปดหนึ่ง สามห้าสอง และ หกแปดห้า แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด สาม กับ หก ฟัน หก เจาะ สามศูนย์ สามสอง สามสี่ หกศูนย์ และ หกสอง เม็ดเดียว หกสี่ ชุด สาม ตัว ห้าหกสี่ สองสามศูนย์ และ เจ็ดแปดหก แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด สอง กับ เก้า ฟัน สอง เจาะ สองหนึ่ง สองสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง และ เก้าสี่ เม็ดเดียว สองแปด ชุด สาม ตัว ห้าสองแปด เจ็ดสองหนึ่ง และ สามเก้าศูนย์ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ